เชียร์อยู่ พี่พี่พี่เบนเชียร์อยู่ครับ บอกไว้ให้นะครับผมขอบคุณครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟ
ขยับเลยขวาพี่นิดนึง ขวาก็เต็มนะครับ
สอง หลังนี่ โอ้ ยังทันครับ สอง ไปก่อนครับ คอยตอบพี่หน่อย พี่มีคนทักมาไม่บอกพี่อ่ะ ตอนนี้ยังได้ครับสำหรับมาติน
เรียบร้อย เรียบร้อยครับเหลี่ยมนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มาตินมาตินไหนแล้วครับหนึ่งเท่ากันนะครับตอนนี้แต้มหนึ่งเท่านะครับ
เปิดไป
เสิร์ฟไปเอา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 
ยังมาครับ
เอานะครับตอนนี้ เครื่องร้อนมาก นะครับ
หนึ่งเปิดสวย ลูกหนึ่งลูกสอง ยากนิดหนึ่งใช่ครับผม หนึ่ง สอง หนึ่งยังทันนะสำหรับหนึ่งบางชันนะ มาซ้ายขวา ไป หนึ่งจับซ้าย ขวา วางไปหลัง ซ้ายขวา ไป
ครับโอ้ยเดือดมาก
ยังมาที่เดิมซ้ายขวา ไป หนึ่งยังได้ครับ หนึ่งเปิดไป หนึ่งสอง จับหนึ่ง
เรียบร้อย เออ สกอร์สี่ต่อหนึ่ง มาตินไล่ไปอ้าว เรียบร้อย มาติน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  สกอร์ห้าต่อหนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งครับ
พี่มาตินเสิร์ฟไปไหนไล่ขวาไปเหมือนเดิมเปิดหนึ่ง ยกมา แทงมาเปิดหนึ่งสอง เอายังไงยังไง แทงมาหนึ่งสอง สามอ่ะไปก่อนเอาจับหนึ่ง สอง หนึ่งสอง เอา หนึ่งสองสามเอา หนึ่งสอง สามโอ้โห นะครับ หนึ่ง สอง เย้ยมาแล้ว หนึ่งสอง หนึ่ง สอง สามเอา เออนะครับอ่ะ สกอร์หนึ่งต่อห้า เสิร์ฟมา
ได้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  หนึ่ง สองไปไปเออ สอง สาม หนึ่งสอง
ได้เลยนะครับ
หนึ่ง
จับหนึ่ง
สองสาม
เอาหนึ่ง
มาแล้วหนึ่งสองสาม โอ้โห หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง สามเออ
กดนะครับสามต่อห้าเสิร์ฟมา หนึ่งสอง
โอ้ไปหลังเลี้ยงได้ครับจับซ้ายขวา เป็นข้ามไปก่อน หนึ่งจับหนึ่งสองแปะข้ามเลยครับซ้ายขวา ไปหนึ่งหนึ่งเปิดสูงไว้ก่อนครับ มาลำเลียงมาครับ หนึ่งจับซ้ายขวา สามหลัง เร็วมากก็สลับหนึ่งฮะ
โอ้โหนะครับ อ๋อมันก็เข้าหน่อยๆนะครับแต่โทษทีนะครับเครื่องมันร้อนจริงๆนะครับ
สองหนึ่ง หนึ่งสอง มันเพชร หนึ่งสอง วางยาว หนึ่ง
เอาจะ
อยู่
ไปครับ
ได้ได้ได้ไปไปไปเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ถ้าโดดได้มาตินได้เปรียบจัดใช่ครับ นั่นแหละครับอ่ะโดดได้หนึ่งสู้ไม่ได้กันหมดเลยครับเอาพี่มาตินเสือไม่เสียเอาเปิดเอาเปิดดิ้น เอาหนึ่งสอง เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อันนี้เขาเรียกอ่อยคู่ต่อสู้ป่ะครับน่าจะใช่นะครับ เอาละครับไปแล้วนะครับจังหวะนี้ว่าไง ลงมาเอาหนึ่งสอง เอ้ย โยงมาหลัง
มาตินนำแปดต่อสี่แล้ว
แปดต่อสี่สี่ต่อแปดนะไป เอสโกเสิร์ฟมาเบอร์หนึ่ง
โดด
เออ
เอา หนึ่ง สอง สาม
เอา
หนึ่งได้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 สอง สามเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา หนึ่งสอง สามเออ
เฮ้ย
เอามาแล้วแล้วหนึ่ง สอง สาม
โดดได้โดดได้ถ้างั้นโดดได้
ไอ้ไอ้โนเฮียทำไมใส่ช้ามากงั้นวะนะ
พี่บอยไง
บอยบอย
สกอร์ห้าต่อแปด
ออกอ่ะ
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอา เฮ้ยเฮ้ย พี่พี่เสื้อดำแม่งโคตรสลาว เอา จะตัดไปเลยอะครับ
หนึ่ง สอง สาม มาพี่มาดิน้องมาดิน้อง มาดิน้อง แปมาหลังเหมือนเดิมครับ
สองเออนั่นแหละ
มันเป็นกับเครื่องนะครับ เครื่องผมมันตัดมันตัดไปเลยครับ มันแจ้งว่าเครื่องร้อนเลยนะครับของ ไอโฟน นะครับ แล้วมันก็ตัดไลฟ์ไปนะครับ เน็ตผมเติมเดือนละเจ็ดร้อยนะครับ โอ้โหนะครับลูกนี้นะครับ สกอร์หกต่อสิบ หนึ่งเสิร์ฟ มาตินจับหนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยหลังเท้าหรือเปล่า
หนึ่ง สอง สามเออ
อ่า
หนึ่งสองจบ
ไลท์
ไปดิจ้าไปดิจ้า
สวยเออ
อ้าวสิบแล้ว ลงมาหนึ่งสอง สามหยอด มาเต้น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 
มาขนาดนี้
หนึ่ง สอง เออ มาแล้ว เรียบร้อยสอง
เรียบร้อย ไป เอานะครับก็คือจะเสริมไม่เสียนะครับ
โดนน้ำเปียกน้ำ หนึ่ง สอง
นะครับเส้นชัยอยู่ที่สิบสี่นะครับ ของพี่มาร์ตินเหลืออีกสองแต้มนะครับ เสิร์ฟมา
อยู่แล้ว
สอง
โดด
สามเออ
ยังอยู่สลับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
ดังไหนก็ได้ครับ
สาม
ไปหลัง
เออ
จับอยู่สอง
มาแล้วหนึ่ง สอง สาม ลาไม่เข้าแล้วลาไม่เข้า เออ
วางหลัง
หนึ่ง สอง สาม
ใจกูสั่นอีกเลย ลงอีก ลงอีก
หนึ่ง สอง สามเออเออเออ หนึ่ง สอง สามเออเออ
พื้นที่เต็ม สิบสองต่อเก้าพี่มาติน โอเค ครับเอาว่าไง
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ หยอดสนิท หยอดสนิทสิทธิ์หามโรงนะครับลูกนี้นะครับ
สีลูกเดียวเกมนะถ่ายไปนะลูกเดียวเกม โอ้โหรีบถ่ายเองนะถ่ายเองได้สามพัน
แต้ม โอ้โห นะครับ วันนี้บวกนิดเดียวเอง สามกำปั้น
กำปั้นละร้อยเหรอ
ใช่ เสียดำลบแน่หรอแล้ว ไม่ไม่ไม่ทุกคนต้องนั่งยองๆนะครับนั่งยองๆ ครับ
ไอบิวไอบิว สิบสามต่อเก้าครับตอนนี้ บิวบิวเดี๋ยวร้องเพลงให้นะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ เดี๋ยวร้องเพลงให้ รอฟังด้วยนะ ไปวันนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเต้น
เฮ้ยแบตเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอานะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับมันจะเกมแล้วนะครับเอาเอาเอา Happy birthday to you เอา
ไปแล้ว
มาจน เฮ้ย
สามเออ เอา
เอาละครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อ่าเป็นยังไงครับความรู้สึกครับ
ซ้อมมาดีมากครับ
ครับ
คลิปแกมีคลิปเดียวผมเปิดวนดูหกสิบรอบอ่ะ
โอ้ยนะครับ
คลิปที่หนึ่ง แล้วผมวันนี้ ผมดูเฟซนู่นนี่นั่น ไอ้พวกเวทคีย์บอร์ดอ่ะเต็มเฟซเลย
อ่านะครับ
แบบ ว่าผมสู้ไม่ได้วันนี้ถ้าทุกคนอ่ะใครพูดว่าทุกคนทำไม่ได้เชื่อมั่นใจในตัวเองหน่อยฟังเสียงหัวใจตัวเองหน่อย
เห็นฝีมือแล้วครับยอมรับ
อยากอยากให้ใครพูดไม่ได้อย่าไปเชื่อมัน
นะครับ
ต้องฟังลังเฮา
นะครับ
แล้วใครที่แพ้ผม สองศูนย์ อ่ะไม่ต้องน้ำลายลงมาเลย สามศูนย์ ให้ให้จบจบทีเดียว หรือว่า สองหนึ่ง ผมจะแก้ให้อีกถ้ามันเป็น สองหนึ่ง แต่ถ้า สามศูนย์ คือจบ ขอบคุณมากครับพี่
นะครับครับโอ้ มาเด่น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 